ปริศนาแห่งเลข 7 และผู้ถูกเลือกให้แตกต่าง ยินดีต้อนรับสู่ห้วงเวลาแห่งตำนาน คุณผู้ฟังครับ ในหนึ่งสัปดาห์ เราถูกสอนให้ท่องจำว่ามี 7 วัน จันทร์ อังคาร พุธ พฤหัส ศุกร์ เสาร์ และอาทิตย์ ทุกวันมีเจ้าของ มีเทพประจำตัวเพียงหนึ่งเดียว แต่คุณเคยสังเกตไหมครับ ว่าทำไมมีเพียงวันพุธเท่านั้น ที่กฎเกณฑ์ของจักรวาลดูเหมือนจะบิดเบี้ยวไป ทำไมคนเกิดวันจันทร์ไม่ว่าจะเกิดเช้าหรือค่ำก็คือคนวันจันทร์ แต่สำหรับวันพุธ เพียงแค่เข็มนาฬิกาเคลื่อนผ่านเวลา 18 นาฬิกาหรือ 6 โมงเย็น ชะตาชีวิตของคนคนนั้นกลับพลิกผันจากหน้ามือเป็นหลังมือ ราวกับถูกเปลี่ยนวิญญาณผู้พิทักษ์ นี่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่มันคืออาถรรพ์และพรสวรรค์ที่ถูกกำหนดมาตั้งแต่ครั้งการสร้างโลก วันนี้เราจะดำดิ่งลงไปในตำนานป่าหิมพานต์เพื่อไขคำตอบว่าทำไมวันพุธจึงต้องถูกหั่นกลาง และพลังอำนาจของพุธกลางวันกับพุธกลางคืนนั้น แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงอย่างไร ภาคกลางวันกำเนิดพระพุธและจิตวิญญาณแห่งคชสาร เมื่อแสงแรกจับขอบฟ้าจนถึงเวลาพลบค่ำนี่คืออาณาเขตของพระพุธ ตามคัมภีร์เฉลิมไตรภพ กล่าวถึงกำเนิดของพระองค์นี้ไว้อย่างวิจิตรบรรจง พระอิศวร เจ้าแห่งสามโลก ทรงร่ายพระเวทเรียกพญาคชสาร หรือช้างมงคลจำนวน 17 เชือกเข้าสู่พิธี พระองค์ทรงบดร่างกายอันทรงพลังของช้างเหล่านั้นจนเป็นขุยผง ห่อหุ้มด้วยผ้าสีเขียวใบไม้ แล้วประพรมด้วยน้ำอมฤต ทันใดนั้น พระพุทธก็จุติขึ้น ทรงมีพระวรกายเป็นสีเขียวมรกตส่องประกายงดงาม ทรงช้างเป็นพาหนะ สถิตอยู่ในวิมานแก้วมณี ด้วยเหตุที่สร้างจากช้าง สัตว์ใหญ่ที่เฉลียวฉลาดและใจดี คนเกิดพุธกลางวันจึงได้รับถ่ายทอด DNA ทางจิตวิญญาณนี้มาเต็มเปี่ยม คุณคือคนที่มีปัญญาเป็นอาวุธ ไม่ชอบการปะทะ แต่ถนัดการเจรจา คุณคือคนที่มีความอดทนสูงเหมือนช้าง แต่ก็มีความอ่อนโยนและปรับตัวเก่ง พระพุทธคือเทพแห่งการสื่อสารและการพาณิชย์ ดังนั้นใครที่เกิดเวลานี้ ปากของคุณคือเอกสารสิทธิ์ที่ศักดิ์สิทธิ์ที่สุด พูดดีเป็นเงิน พูดดีเป็นทอง แต่เมื่อดวงอาทิตย์ลับขอบฟ้า กฎแห่งความสว่างสิ้นสุดลง เวลา 18นาฬิกา1นาที คือจุดเริ่มต้นของยุคสมัยแห่ง อสุรินทราหู ตำนานการเกิดของพระราหูนั้น แตกต่างจากพระพุธอย่างสิ้นเชิง พระอิศวรไม่ได้ใช้ช้าง หรือสัตว์มงคลใด ๆ แต่ทรงนำหัวผีขมดถึง 12 หัว หัวกะโหลกแห่งวิญญาณร้าย บดละเอียด ห่อด้วยผ้าสีดำสนิท ประพรมน้ำอมฤตบังเกิดเป็นเทพอสูรผู้ยิ่งใหญ่ กายสีดำสำริดหรือสีทองแดงรมดำ ครึ่งตัวเป็นยักษ์ ครึ่งตัวเป็นนาคราช ทรงครุฑเป็นพาหนะ หรือบางตำราว่าทรงเมฆหมอก คนพุธกลางคืน คุณไม่ได้เกิดมาเพื่อประนีประนอมเหมือนพุธกลางวัน จิตวิญญาณของคุณคือนักเลง คือผู้กล้า และคือนักรักที่รุนแรง หัวผีขมด 12 หัว เป็นสัญลักษณ์ของสัญชาตญาณดิบ การหยั่งรู้และเล่ห์เหลี่ยมที่คุณใช้เอาตัวรอดได้ในทุกสถานการณ์ คุณอาจจะดูเหมือนคนใจร้อน แต่ลึกๆแล้ว คุณคือคนที่รักพวกพ้องที่สุด เกลียดการโกหก และพร้อมจะอม หรือทำลายล้างศัตรูที่คิดร้ายให้สิ้นซากเหมือนดังราหูอมจันทร์
บทวิเคราะห์ เหรียญสองด้านของวันพุธ เราลองมาเปรียบเทียบกันให้ชัดๆ อีกครั้งครับ ว่าทำไมต้องแยก และแยกแล้วชีวิตต่างกันอย่างไร ในเรื่องความรัก พุธกลางวันคือความรักที่ใช้เหตุผล คุณเลือกคู่ครองจากความเหมาะสม การพูดคุยที่ถูกคอ แต่พุธกลางคืนคือความรักที่ใช้อารมณ์และความลุ่มหลง คุณรักแรง หึงแรง และทุ่มเทหมดหน้าตัก ในเรื่องการงาน พุธกลางวันคือนักการทูตหรือพ่อค้าที่ขายความน่าเชื่อถือ พุธกลางคืนคือนักวางแผนเบื้องหลัง หรือเจ้าพ่อโปรเจกต์ที่กล้าได้กล้าเสียในธุรกิจสีเทา หรือธุรกิจกลางคืน การแบ่งกลางวันกลางคืนจึงไม่ใช่แค่เรื่องของเวลา แต่มันคือการแบ่งธาตุ พุธกลางวันคือธาตุน้ำ ปรับตัวเก่ง ราหูคือพุธกลางคืน คือธาตุลม คือพายุที่รุนแรงและคาดเดาไม่ได้ ดังนั้นการรู้เวลาเกิดที่แน่นอน จะทำให้คุณเข้าใจจริตของตัวเองอย่างแท้จริง การเสริมชะตา ไม่ว่าคุณจะเป็นลูกหลานของพระพุธผู้ชาญฉลาด หรืออยู่ภายใต้ปีกของพระราหูผู้ทรงอำนาจ ทั้งสองช่วงเวลามีความงดงามในแบบของตัวเอง หากคุณเป็นพุธกลางวัน จงใช้วาจาของคุณสร้างสรรค์โลก หมั่นทำบุญด้วยหนังสือ สื่อการเรียนรู้ และปล่อยปลาเพื่อเสริมความร่มเย็น หากคุณเป็นพุธกลางคืน จงใช้ความกล้าของคุณนำทาง หมั่นบูชาด้วยของดำแปดอย่าง หรือเติมน้ำมันตะเกียง เพื่อให้แสงสว่างนำทางชีวิตในเงามืด อย่าได้น้อยใจที่เกิดมาในวันที่ต้องถูกแบ่ง เพราะนั่นหมายความว่า วันพุธคือวันเดียวที่จักรวาลอนุญาตให้มีความหลากหลายมากที่สุด คุณคือศูนย์รวมของทั้งความสว่างและความมืด และนั่นคือความสมดุลที่สมบูรณ์แบบ สำหรับวันนี้ หวังว่าปริศนาแห่งวันพุธจะถูกไขกระจ่างในใจของคุณ ขอให้บารมีแห่งพระพุธและพระราหูคุ้มครองทุกท่าน สวัสดีครับ
สำหรับพุธกลางวัน คาถาบูชาพระพุธแบบย่อ ติหัง จะโตโร ทินัง สวดวันละ 17 จบ ตามกำลังวัน เพื่อเสริมเสน่ห์ วาจาสิทธิ์ และปัญญา บทสวดบูชาพระพุธแบบเต็ม Yandunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ buddhānubhāvena vināsamentu. Yandunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ dhammānubhāvena vināsamentu. Yandunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ saṅghānubhāvena vināsamentu.
สำหรับพุธกลางคืน คาถาบูชาพระราหูแบบย่อ คะ พุธ ปัน ทู ธัม วะ คะ สวดวันละ 12 จบตามกำลังวัน เพื่อแก้เคล็ด กลับร้ายกลายเป็นดี เสริมอำนาจบารมี บทสวดบูชาพระราหูแบบเต็ม Kiṃnu santaramāno va rāhu suriyaṃ pamuñcasi. Saṃviggarūpo āgamma kiṃnu bhīto va tiṭṭhasīti. Satta dhāme bale muddhā jīvanto na sukhaṃ labhe. Buddhagāthābhigītomhi no ce muñceyya suriyanti.